กราบสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผู้ข้าก็ขออนุญาตอัปเดตมารายงานสู่พี่สู่น้องฟังบนโคกหนองนาของผู้ข้านะครับผม มื้อนี้ผู้ข้าก็ได้มีโอกาส ว่านนี้ผู้ข้ามาใส่ฝุ่นนะครับพี่น้อง ใส่ฝุ่นแล้วเรียบร้อยก็มีฝุ่นที่หมักจุลินทรีย์ EM ไว้นะครับพี่น้อง ปุ๋ยหมักที่เฮาหมักจุลินทรีย์ EM ไว้กะมื้อนี้กะเป็นการพรวนดินมะขามเทศนะครับ ซึ่งเฮาปลูกมาได้ประมาณ 2 เดือนนะครับผมเริ่มแตกใบแตกยอดออกมาอย่างสวยงามนะครับผมซึ่งได้รับการแนะนำจากท่านอาจารย์เพิ่นให้ความเมตตาแนะนำผู้ข้าหลังจาก 2 เดือนแล้วก็พรวนดินใส่ปุ๋ยนะครับผมเพื่อเพิ่มความปลอดโปร่งของพื้นดินรอบบริเวณโคนต้นนะครับผมซึ่งมื้อนี้ผู้ข้าก็ได้จัดการเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจัดการเป็นที่เรียบร้อยก็เลยขออนุญาตมารายงานสู่พี่สู่น้องฟังนะครับผมนี่แหละครับผมก็ใส่จอบบ้านเฮาเนี่ยแหละครับจอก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 บริเวณโคนต้นของมะขามเทศนะครับผมซึ่งมะขามเทศในผู้ข้าก็ปลูกบริเวณที่ใกล้ๆนะครับผมผู้ข้าก็ได้ปลูกผักหวานป่าอยู่ในตุ่มนี่แหละครับพี่น้องพูนอยู่ลึกๆพุ่นนะครับผมซึ่งสีมอบหมายให้ผักหวานป่าเพิ่นได้รับการอนุเคราะห์จากต้นมะขามเทศนี่แหละครับเป็นพี่เลี้ยงให้เพิ่นเพราะสั้นผู้ข้าก็เลยมาจัดการพรวนดินใส่ปุ๋ยพรวนดินให้เพิ่นนะครับพี่น้องซึ่งฟ้าฝนชลทานปีนี้ก็รู้สึกว่าดีซะเหลือเกินครับพี่น้องเอ้ยนะฮะต้นไม้ที่ผู้ข้าปลูกไว้ครับนี่ต้นสักทองนะครับแตกยอดแตกใบออกมาแบบสวยงามอลังการเลยครับพี่น้องเป็นตาสะอ้อนตาสะอ่อนอันนี้เว้าสำหรับผู้คนที่ชอบการปลูกต้นไม้นะครับแตกยอดแตกใบออกมากันแบบสวยงามเลยครับพี่น้องตอนนี้นะครับผมถือฟ้าถือฝนซึ่งต้นไม้ป่าทุกต้นนะครับผู้ข้ากะลงปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกบ้านเฮาเนี่ยครับหมักด้วยจุลินทรีย์ EM เอามาลงทุกต้นนะครับทุกต้นที่อยู่ในพื้นที่และกะในพื้นที่ของเฮากะคลุมด้วยฟางทุกต้นนะครับต้นไม้ทุกต้นที่อยู่ในโคกหนองนาเรากะสิคลุมด้วยฟางทุกต้นนะครับพี่น้อง นะครับ เพราะว่าสิเป็นต้นไม้ป่า หรือต้นมะขามเทศ หรือ ต้น พืช ผล ทุกต้นทุกต้นนะครับ ที่อยู่ในบริเวณโคกหนองนาของเฮา อันนี้นะครับผมผู้ขาที่ได้มาทำการ แจ้งเรียนพี่เรียนน้อง ในการเฮ็ดหลุมขนมครกนะครับ ไว้ทั่วบริเวณ ก็รู้สึกว่าสร้างความชุ่มชื้นกับพื้นที่ได้ดีหลายครับพี่น้อง หลายมื้ออยู่เด้ครับพี่น้อง ซั่วสิเพิ่นสิบกหมดนี่นะครับพี่น้อง เพราะว่าพื้นที่ของผู้ขานี่ก็ ต้องได้เฮ็ดแบบนี้แหละครับผม เฮ็ดตามมีตามเกิดนะครับ เพราะว่าผู้ขาก็บ่มีทุนนะครับ เฮ็ดตามแฮงเงินของผู้ขา บ่มีทุนที่สิเฮ็ดหลายกว่านี้นะครับ บ่มีทุนที่สิจ้างสิวาน เพิ่นมาซอยก็ลงมือขุดเองทำเองนะครับพี่น้อง โดยการใช้จอบของเฮาเนี่ยแหละครับ เฮ็ดไป ตามประสานะครับผม ก็รู้สึกว่าสร้างความชุ่มชื้นในพื้นที่ได้หลายพอสมควรนะครับพี่น้อง หลังจากฟ้าฝน ตกไปแล้ว 2 มื้อ 3 มื้อ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้บกเด้พี่น้องนี่ฮะ มันเริ่มสิอิ่มโตแน่จักหน่อยใต้พื้นดินเฮา เพราะว่า เป็นการชะลอบ่ให้น้ำไหลแบบ ตาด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 ไปแล้วก็หมดเกลี้ยงตับเลยนะครับ อันนี้ก็ซอยได้หลายอยู่เนาะพี่น้อง อันนี้เว้าจากหน้างานจริงสู่พี่สู่น้องฟัง ซึ่งผู้ขาก็บ่มีความรู้ ด้านนี้หรอกครับพี่น้อง ก็ ลอกเลียนแบบจากท่านอาจารย์ผู้เพิ่นรู้นะครับ เพิ่นเว้าสู่ฟังก็เลยมาลองทดสอบเบิ่ง รู้สึกว่ามันได้ผลก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์สู่พี่สู่น้องเบิ่ง สู่พี่สู่น้องฟังกันนะครับ ถืกผิดประการใดก็ให้พี่น้องคิดเอาเอง พิจารณาเอาเองนะครับพี่น้อง ผู้ขาก็แค่นำเสนอในส่วนที่ผู้ขาเฮ็ดได้นะครับพี่น้อง ซึ่งบ่มั่นใจว่า ถูกต้องตามที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้ แจ้งสู่ฟังหรือไม่นะครับผม นี่แหละครับผม โคกหนองนาของผู้ขากันนี่แหละครับผม ก็ตอนนี้ก็รู้สึกน้ำเพิ่มขึ้น หลายพอสมควรนะครับ เหลืออีกประมาณเมตรกว่าๆก็สิเต็ม แล้วนะครับผม ตอนนี้ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ดีครับพี่น้อง เนี่ยครับผม ต้นไม้ต้นไหลก็เริ่มเขียวขจีไปตาม ฟ้าฝนที่เพิ่นโปรยลงมาให้นะครับพี่น้อง นี่ครับ หลุมขนมครก สร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ ผู้ขากะเฮ็ดเนี่ยครับ คล้องใส่ไก่น้อยๆ บักจก จับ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 ไปตามประสานะครับพี่น้อง เฮ็ดหลุมขนมครกไว้ ถิ่มไว้ในพื้นที่ เฮ็ดไปตามประสานะครับพี่น้อง แต่ว่า ก็รู้สึกว่าพื้นที่เฮาเกิดความชุ่มชื้นได้หลายพอสมควรนะครับพี่น้อง อันนี้ 2 มื้อ 3 มื้อ 4 มื้อ 5 มื้อ ลองทดสอบเบิ่งประมาณ 5 มื้อนะครับ เพิ่นจั่งค่อยสิหมด จั่งค่อยสิแห้งนะครับพี่น้อง ซึ่ง ก็สามารถสร้างความชุ่มชื้น ให้กับพื้นที่ได้ดีพอสมควรนะครับ นี่ต้นมะขามเทศ พันธุ์เพชรโนนไทยนะครับผม ซึ่ง ผู้ขามาปลูกได้ประมาณ 2 เดือนนะครับผมขาดเมื่อกี้มือกับ2 เดือนนะครับผม เนี่ยนะฮะ ก็รู้สึกว่าสวยงามครับ บานนี้กาใส่ฝุ่น ใส่ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ EM ลงไปแล้วผู้ขาก็มาพรวนดิน เพื่อเฮ็ดให้ดินเพิ่นโป่งนะครับโดยที่ว่า ฝนตกมาครับก็รู้สึกว่าดินแน่นนะครับผม ซึ่งก็ได้รับความเมตตา จากท่านอาจารย์ผู้รู้ท่านช่วยแนะนำบอกว่าใส่ปุ๋ยแล้วก็พรวนดินรอบบริเวณโคนต้นซะ ดินจะได้โปร่งว่างั้น ผู้ขาก็เลยมาปฏิบัติทำตามที่ครูบาอาจารย์เพิ่นแนะนำมานะครับพี่น้อง เนี่ยนะครับผม <coughs> ฟ้าฝนชลทานตกมากกันน้ำทาก็อุดมสมบูรณ์ครับ ท้องไร่ท้องนาก็ เริ่มเขียวขจี นะครับผู้เพิ่นสี ตกกล้าตกหยังก็เริ่มมาคาดมาไถกันแล้วนะครับพี่น้อง เนี่ยครับ ซึ่งผู้ขาก็ขออนุญาตมา รายงานสู่พี่สู่น้องฟังกันครับผมมาเบิ่งกันหลุมขนมครกนี่ครับผมที่เห็ดลงมา จากนี่แหละครับจากเนินนี่เนาะพี่น้อง เป็นเนินจักน้อยทีของผู้ขา มันเป็นเนินก็เฮ็ดตามสภาพมันจังซี่แหละครับพี่น้อง ครับเป็นเนินอันนี้เขาปลูกมะขามเทศทั้งหมดเลยครับพี่น้อง บนเนินนี่นะครับผม ปลูกมะขามเทศทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็น พันธุ์ สีชมพู พันธุ์สีชมพูแหละเนาะเพิ่นว่า พันธุ์สีชมพูวังหันพันธุ์เพชรนนไทย ก็รู้สึกเริ่มสวยงามแล้วครับหลังจากลงดินได้ประมาณ ปีสัก2 เดือนแล้วนะครับผมปลูกความกันทั้งหมดนะครับผม ประมาณ2 เดือนผู้ขากมาใส่ ปุ๋ยใส่ฝุ่นแล้วเรียบร้อยกะพรวนดินให้เพิ่น ทุกต้นนะครับผมซึ่งผู้ขากับปลูกคละเข้าไปกับไม้ป่าอันนั้นเป็นไม้สักเนาะพี่น้อง ไม้สักที่ปลูกไว้ บริเวณรอบๆเพื่อที่สิเป็นแนวกันชนว่าสั้นเพิ่นว่าผู้ขาก็เลยเฮ็ดไปตามเพิ่นว่าสั้นแหละครับผม โดยผู้ขาก็เว้าตรงๆว่าบ่มี ความรู้ด้านนี้บ่มีทักษะด้านนี้ครับผมเพิ่นว่าจั่งสั้นก็เฮ็ดตามเพิ่นเนาะครับพี่น้องเพิ่นบอกว่า ปลูกไม้บริเวณ รอบริมที่ไว้นะครับซึ่งผู้ขากระห้าง เขต ที่เพิ่นอยู่ประมาณเมตร กว่าๆ2 เมตรนี่แหละ ปลูกไว้ทั้งหมดนี่นะครับผมแถวบริเวณนี้สิเป็น ไม้สักทองนะครับผมบริเวณนี้เนาะพี่น้อง ปลูกไม้สักทอง นะครับ พันธุ์ สีชมพู ก็เริ่มสวยงามครับผมถือฟ้าถือฝนใส่ฝุ่น พรวนดินแล้วมื้อนี้นะครับผมผู้ขาก็เลยมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังอันนั้นก็เป็นหลุมขนมครกที่ผู้ขาเฮ็ดมาล็อกจอกแจ๊กไปตามประสานะครับพี่น้อง บนเนินเนี่ยนะครับผม สร้างความชุ่มชื่นบนเนินนี่ได้หลายมากเลยครับผมพี่น้อง เนี่ยฮะ บนเนินนี่เพิ่นก็สิเป็น ดินที่เฮาจกขึ้นมาจากสามันก็สิเป็นดิน เป็นดินเหนียวนะพี่น้องผู้ขาก็มาเฮ็ดหลุมขนมครกไว้ ตามประสานี่แหละครับพี่น้องเฮ็ดหลุมขนมครกพร้อมคล้องใส่ไก่น้อยๆแน่ๆเฮ็ดไว้ ก็รู้สึกว่าเพิ่นโอเคอยู่เด้พี่น้องเบิ่งดูฮะมีน้ำขัง อันอยู่นี่มันเป็นเนินสูงจักหน่อยก็สิประมาณ3 มื้อนะครับจังค่อยเพิ่นจังค่อยสิบกหมดนะครับพี่น้อง ตามที่ สังเกตมาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขออนุญาตอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟัง พี่น้องเบิ่งกันซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่ จังใดล่ะกะสิ ขออนุญาตมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับผม กราบขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องที่ ดูที่รับชมรับ ฟังอยู่ตอนนี้นะครับผมขออนุญาต ลาพี่ลาน้องซ้ำนี้สักก้อนละครับมื้อนี้กราบสวัสดีครับ